ไปหาซื้อกัน
ก็เอาที่นอนมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ที่นอนที่ห้องเล็กนอนเนี่ยก็คือร่วมกันไปหาซื้อตอนที่จะถวายกุฏิอ่ะถวายเรือนอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นที่นอนที่เล็กนอนได้
เออ
แต่ถ้าเกิดเป็นบางที่เนี่ยที่นอนมันแข็งนะคะ อันนี้แต่ว่าอ่าบางทีตื่นมามันเมื่อยก็ก็จะมีการพลิกแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาไป
ใช่ เออ เออ
อ่าพอมันกระดูกมันลั่นอ่ามันก็เนี่ยก็รู้ถึงความสบาย สบายเวลาเหมือน เหมือนแก้ปวดเมื่อยไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามันไม่สบายมันจะทุกข์มันจะลำบาก
อ่าฮะ
อย่างน้องเจลก็นอนหลับไม่สบายปวดหลังอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท อะไรพวกนี้มันจะมีปัญหา
เล็กเล็กก็มีปัญหานะคะเล็กกระดูกงอกกดทับเส้นประสาทอยู่
นั่นแหละตัวนี้จะมีปัญหา
แต่แต่ก็ทานยาด้วยยามันก็เลยทำให้ง่วงด้วย
อ่าตัวนั้นอาจจะเกี่ยวกับยา
แต่พอแต่วันนี้ดีขึ้นนะคะ พอนั่ง นั่งแล้วมันก็ฟุ้งไปรู้กลับมารู้รูปนั่งเดี๋ยวมันก็ฟุ้งไปสลับฟุ้งเยอะอะค่ะ ฟุ้งเยอะแล้วก็บางทีก็ง่วง ง่วง
แต่
รู้รู้ง่วงอะค่ะรู้ที่มันเคลิ้มเคลิ้มลงมา
อย่างนี้มีวิธี นอนพักผ่อนก็ได้หรือจะนั่งพักผ่อนก็ได้
นั่งหลับอะค่ะ
นั่งหลับได้หลับแบบมีสติด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะอาตมาเคย ง่วงไม่นอนหรอกนั่งหลับ พอพอมันสับประงกก็ตื่น
อ๋อ
หลับแบบมีสติอะ แต่ถ้านอนแล้วมันหลับยาว
แต่
นอกจากมันไม่ไหวก็นอน
แต่เมื่อเมื่อวันอาทิตย์มาวันเสาร์ใช่ไหมคะวันอาทิตย์อย่างเงี้ยคือ นั่งแล้วง่วงง่วงแล้วก็ไปเดินก็รู้รู้ว่ามันไม่สะดวกอะค่ะก็เลยไปเดินแม้เดินมันก็ยังง่วงแล้วก็มานั่งอะไรวนอยู่อย่างเงี้ยจนในที่สุดรู้สึกว่า
ก็ ใช้ตำราบทสุดท้ายคือนอน
มันไม่ไหว มันไม่ไหวก็เลยไปนอนหลับไม่รู้ยาวเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบอะเพราะปกติไม่ดูนาฬิกา
ไม่เป็นไร ไม่ต้องดู
แต่อันนั้นอะค่ะการนอนครั้งนั้นอะพระอาจารย์พอ เป็นครั้งที่ รู้สึกตัวแล้วเขารู้รูปนอนของเขาเอง
ได้
ครั้งนั้นนะคะ
รู้โดยไม่ตั้งใจด้วยเขามาเอง
ใช่ เขามาเองจน
ว่าเราฝึกเขาไว้
แต่พอเขามาเองคือปกติเขาไม่ค่อยมานะคะปกติเขาไปกับฟุ้ง
ก็ปกติเขาไปเที่ยวเพลินฟุ้งเพลิน
เขาไปกับฟุ้งนะพระอาจารย์
เขาเพลินไงฟุ้งเพลินคิดเพลิน
ถ้าถ้าเที่ยว
ก็เลยไม่กลับมารู้เนื้อรู้ตัว
ใช่ค่ะก็ก็เลยคราวนั้นพอรู้สึกตัวตื่นเอ้ยรู้ว่าเขามารูปนอนเอง ใจก็ยังนึกประมาณแปลกใจเหมือนกันอ่ะเอ้ยแบบ มันมันไม่ได้มีคำพูดหรอกนะคะอาจารย์แต่มันเป็นความรู้สึกทางใจว่า เอ้ยเขามาเองอะไรประมาณเนี้ยรู้ว่าเออเขามารู้รูปนอนของเขาเองอะค่ะ
ใช่ ต่างกับที่เราตั้งใจจะดูรูปนอน
ขณะนั้นยังไม่ลืมตาเลยนะพระอาจารย์
มันไม่ใช่อยู่ที่ลืมตาหรือหลับตาแต่มันอยู่ที่ใจอ่ะมันตื่นแล้ว
อ่าใจตื่นแล้ว
มันขึ้นภวังค์แล้วขึ้นวิถีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่ว่าความรู้สึกตัวมันมาพร้อมกับการตื่น
อ่า
แต่มาเคยเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
ก่อนนอนเนี่ยมันมีความรู้สึกตัวก่อน แล้วพอจะหลับก็เลิกเลิกดูความรู้สึกตัว
อ่าฮะ
แล้วพอตื่นขึ้นมาความรู้สึกตัวก็มารู้รูปนอนเลย
อ่า
เนี่ยมันมาแบบนั้นนะเราฝึกเขาไว้ไง ไม่ใช่คิดว่าจะต้องดูรูปนอนก่อนหรอกเขามาเอง เขารู้เองแล้วพอจะหลับเขาก็เลิกดู ตื่นนอนรูปนอนก็ ขึ้นมาเลยความรู้สึกตัวก็มาเลย อันนี้อยู่ที่เราฝึกเขาไว้นะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าก่อนที่จะนอนน่ะคือคือตอนตอนนั้นน่ะเล็กนอนน่ะเล็กรู้สึกไม่ไหวแล้วเล็กก็ไม่ได้รู้รูปนอนอะไรอะค่ะรู้สึกว่าไม่ไหวหัวถึงหมอนมันหลับเลยอะค่ะแต่ก่อนที่จะมานอนน่ะลิงก็เลยคิดว่ามันมีการรู้รูปนั่งรู้อะไรมาบ้างหรือเปล่า
อ่า อ่ามันมีมาก่อน มันมีความรู้สึกตัวมาก่อน
อ่า
แต่ว่ามันมียามาควบคุมอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะแล้วมันเลยทำให้ความรู้สึกตัวนั้นเนี่ยไม่ไม่ปรากฏแต่ว่ายาที่กินแล้วมันง่วงนะ อันนั้นอาจจะเกี่ยวกับยา คล้ายๆยากล่อมประสาทเหมือนกัน เกี่ยวกับความเพียรกับสตินะ มันเป็นองค์ของสมาธิอยู่ แล้วความรู้สึกตัวที่เป็นปัญญามันก็มารู้ได้ รู้ตอนไหนก็ได้แล้วแต่มัน อาจจะรู้ตอนตื่นนอนก็ได้ นะมันก็มาตอนนั้นก็ได้
เพราะโดยมากพอตื่นปุ๊บมันไปฟุ้งก่อนเลยอะค่ะ
เออตรงนี้มันเกิดจาก
อ่ะ
เรียกว่าจิตอะมันอยากจะเที่ยว มันพักผ่อนมานานแล้วอยากไปเที่ยวบ้าง แล้วพอรู้มันก็มาไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็มาแบบนั้นนะแต่ตอนมาเนี้ยอาจจะมารู้ทุกข์ก็ได้ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน หรือกลับมารู้รูปนอนก็ได้แล้วแต่เราฝึกเอาไว้
ค่ะ
หรือไปต่ออีกก็ได้ แล้วแต่มัน ไม่ใช่แล้วแต่เราให้มันรู้นะแล้วแต่มันรู้ ถ้าเราฝึกไว้เดี๋ยวมันก็มารู้เนื้อรู้ตัวเอง มาเอง ที่อาตมาบอกว่าพอไปทางตาก็มารู้ตัวไปทางหูก็กลับมารู้ตัว ไปทางกายก็กลับมารู้ตัวฟุ้งไปเผลอไปก็กลับมารู้ตัวแต่ห้ามดึงมาบังคับไว้นี่เจ้านี้ <laughs> ที่มาวันแรกที่คุยใช่ไหมตอนนี้ยังมีไหมเอาลองเล่าต่อสิ ยังมีไหมฟุ้งมาแล้วยังเอามา ล็อกคอตีเข่าไหม
เมื่อเมื่อวานยังมีบ้างค่ะ
<laughs> มีเอาไม่เป็นไร
แล้วมันก็เลย
แล้วเป็นไงมีผลข้างเคียงไหม
มีค่ะ
ยังไงมึน
มึนค่ะแล้วก็ปวดคอ
อ๋อ โอ
ค่ะ
้
ก็เลยเอ่อเลิก ตอนนั้นคือเป็นตอนนั่ง แต่ตอนนั้นที่เป็นเพราะว่าเอ่อที่ถามพระอาจารย์เมื่อเช้าค่ะ ว่ามันสับสนว่าที่ไปตามทวารต่างๆค่ะ มัน
อ่า
มันแค่ไหนเพราะมันเยอะแยะไปหมด
เออ
ก็เลยแบบเหมือนกับนั่งนั่งคิดนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอากลับมาที่รูปบ้างอะไรอย่างลองไปลองมามันเลยมึนค่ะ
อ๋ออันนั้นก็เรียกว่ากลับมาผิด
ค่ะ
ต้องกลับมาใหม่ให้มันถูก
ค่ะ
เหมือนเวลามันไป ก็รู้สึกเบาๆแล้วตอนที่มันกลับมาก็เบาๆเหมือนเวลามันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากลับมาแรงบังคับไว้ให้รวมให้นิ่งให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ
ตรงนั้นไปควบคุมบังคับมัน แต่มันก็ดิ้นจะไป แล้วก็บังคับมันไว้
ค่ะ
เหมือนนกในกรงอ่ะพอจะออกจากกรงก็จับมาขังกรง พอจะออกจากกรงจะกลับมาขังกรงพอจะฟุ้งไปก็กลับมาขัง แล้วมันก็มึนนะสิปล่อยมันเป็นอิสระแล้วกลับมามาไปไปธรรมดา
แต่อย่างเมื่อก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะที่ฝนตกหนักๆอะค่ะ
เออ
ก็ คือใจมันออกไปข้างนอกไปไป
เออให้มันไปเที่ยวบ้าง
ไปดูฝนแต่ก็ก็นึกว่านึกถึงคำพระอาจารย์ว่าไปแล้วก็ให้มันกลับมามันไม่ยอมกลับอะ
ปล่อย เออก็ปล่อยมันไป แล้วแล้ว แล้วถ้าเราไปดึงมันกลับมามันก็ไม่ยอมอ่ะเพราะว่ามันอยากจะไปเที่ยวอ่ะ ให้มันไปถึงที่สุดเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็กลับมาเองอ่ะ
อืมก็ไม่เห็นมันกลับเลย
เอาแล้วตอนที่มานี่ละมายัง ตอนที่มาคุยเนี่ยกลับมายัง หรือยังไปต่อ
ตอนที่มาคุยก็ มามา
มานิดหนึ่ง
มีแวบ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 
อ่าแล้วไปต่อ
ค่ะ
อ้าวก็ไม่เป็นไรแสดงว่าฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ถ้าเขาไปต่อคือเขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเขาฟังรู้เรื่องแสดงว่าเขาไม่ได้ไปต่อ รู้ไหมเนี่ยที่คุยกันเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยหมายหมายถึงตอนที่นั่งเนี่ยค่ะ
ใช่
อ๋อตอนที่นั่งนี่เขารู้ค่ะ
อ่าแสดงว่าเขามาแล้วอะสิ
แต่หมายถึงว่าตอนที่เดินเดินมาเนี่ยค่ะก็สนใจ
อ๋อก็ยังไปใช่ไหม
ค่ะสนใจสิ่งแวดล้อมมากกว่า
เห็นเห็นใจมันมานี่ไหม อ่าหรือไปอื่นเลย
อ๋อ
ไปบ้านเลย มานี่ใช่ไหม
ใจมันมุ่งมุ่งมาที่อ๋อมุ่งไปที่ครัวก่อนค่ะเพราะต้องเอาปิ่นโตไปคืน
อ่าก็ให้รู้ อ่าไป เอ่อคือมันไปแต่ใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปนอกสำนักไปบ้านเอ่อก็ไม่เป็นไรหรอกไปทางนี้แหละ
เอาไม่ ไม่ ค่ะ
นะเขาเป็นอย่างนี้แหละเพราะเขาชอบเที่ยวและเป็นหน้าที่ของเขาด้วยนะ เขามีหน้าที่ของเขาเป็นอย่างนั้นแหละอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะเขาไปเที่ยวอย่างนี้แหละ เราไม่มีอำนาจไปควบคุมบังคับเขาหรอกเขาไปเที่ยวเดี๋ยวเขาก็มา
แล้วการที่เราไปเอ่อที่พระอาจารย์บอกว่าไปแล้วก็ให้มันกลับมาไอ้การที่ให้มันกลับมาไม่ได้เป็นการไปบังคับเขา
ไม่ได้บังคับถ้าบังคับเป็นยังไงอ่ะดึงมาบังคับไว้ให้อยู่กับท่าจะเอาท่าตรงนั้นไง ที่บอกว่าไม่เข้าท่าตรงนั้นไม่ต้องทำ
ค่ะ
เนี่ยตรงนั้นกำลังทำอะไรอยู่อ่ะพอรู้ว่าเขาไปทางตาก็กลับมารู้ตรงนั้นสิตอนเนี้ยไปทางไหนไปทางหูก็กลับมารู้ตัวอย่างนั้นแหละ ไอ้ตัวที่ไปกับตัวที่มาก็เบาๆพอๆกัน แต่ถ้ามันดึงมามันจะบังคับไว้มันจะแรง
ค่ะ
ก็ไม่ต้องทำอย่างนั้น
การที่กลับมาเบาๆแล้วเราไม่ได้บังคับเอาไว้อันนั้นก็คือเอ่อถือว่า ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นสติอย่างหนึ่งนะตอนที่เขาฟุ้งไปอ่ะเขาก็ไม่รู้ก็ไม่มีสติอ่ะแต่ตอนรู้อ่ะเขาก็มีสติแล้ว
ค่ะ
และพอรู้บ่อยๆความเพียรเขาก็มีด้วยเพียรมีสติไง แล้วความเพียรกับสติเนี่ยเขาเป็นองค์ของสมาธิแต่ถ้าไปควบคุมบังคับเอาไว้ตัวนั้นไม่มีสติหรอกไม่ใช่สติด้วย เป็นอะไรรู้ไหม แล้วมีผลข้างเคียงเยอะมึนปวดเครียดนั่นแหละ แต่ถ้าเวลามีสติอ่ะไม่มีผลข้างเคียงอะไรหรอก เอาลองดูโยมจะเรียกว่าไง
อ่าคือเล็กเดาว่าเขายังสับสน เพราะว่าเล็กฟังเล็กยังสับสนเหมือนกันนะคะ
เนี่ย
คือ อ่าพอฟุ้งแล้วรู้ว่าฟุ้ง
เขากลับมาแล้ว
อันนี้คือเขากลับมาแล้วไม่ต้องเอาเขากลับมาอีก
กลับมาแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเอาดึงเข้ามาบังคับไว้ที่อยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่ต้อง
เนี่ย ใช่ไหม
เขากลับมาแล้ว
เข้าใจเหมือนพี่ป่ะ
อีตอนฟุ้งก็ไม่รู้ไง แต่อีตอนรู้ว่าเขากลับมาแล้ว ไม่ต้องทำอะไร
อันนี้อันนี้คือขณะรู้ว่าเขาพระอาจารย์เลยเรียกว่าเขากลับมาแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าเขากลับมารู้รูปนั่ง
เออ ยังสิแต่เขาไปต่อก็ได้มารู้อย่างอื่นก็ได้ มารู้อิริยาบถไหนก็ได้อิริยาบถทุกทุกก็ได้ปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อน เห็นไหมฮะ
ไม่แต่แต่เล็กเล็กว่าเล็กกับน้องแจ๋วฟังแล้วตีความเหมือนกันตั้งแต่เช้าที่พระอาจารย์พูดคำนี้ค่ะเหมือนกับว่าอ่าตอนฟุ้งอ่ะ อันนั้นคือไม่รู้ตัวใช่ไหมคะแต่พอขณะรู้ฟุ้ง
เออ เขากลับมาแล้ว
แล้วพระอาจารย์บอกว่าเออพอพอรู้ฟุ้งก็เอาเขากลับมากลับมาที่รูป
อ่า อ่า
เล็กก็เลยเล็กก็เลยเข้าใจแล้วพระอาจารย์บอกว่า
ตรงนี้คล้ายๆกับ
ถ้าไม่เอาเขากลับมาเขาก็ไปของเขาเรื่อยเลย
อ่าเขาก็ไปต่อได้ แล้วกลับมาเนี่ยมารู้ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่เอามารู้เฉพาะที่เราต้องการให้เขาอยู่นะ มารู้ตรงไหนก็ได้เช่นทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนก็ได้ หรือเสียงมาปรากฏเสียงนกเสียงรถเสียงอะไรมาปรากฏไปรู้เสียงต่อก็ได้ เขารู้เขาไปแล้วก็รู้กลับมาเวลาไปก็มาก็เบาๆเหมือนกัน แล้วพอมาเนี่ยมารู้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ไม่ใช่รู้เฉพาะที่ ถ้าดึงกลับมาบังคับไว้ให้รู้กับท่านั่นเฉพาะที่ ไม่ใช่ทำให้ทำอย่างนั้น แต่มารู้กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอนธรรมดาไม่ต้องดึงมาไม่ต้องบังคับไว้ อย่างตอนนี้รู้สึกยังไงเขาก็กลับมารู้แล้วที่กายเนี่ย หรือทุกข์มีไหมปวดเมื่อยมีไหมเขาก็มารู้เนี่ย แล้วเสียงที่ได้ยินรู้ไหมก็รู้อย่างเงี้ย ไม่ได้ควบคุมบังคับแล้วเวลาไปกับเวลามาเบาๆเหมือนกัน
คือคือ อ่าอ่าเดี๋ยวให้คนนี้ถามก่อนว่าตกลงเขาเข้าใจถูกป่ะ
อัน <laughs> เออดูที่จะมีแนวร่วมเหมือนกันไหม
ที่เมื่อเช้าพระอาจารย์บอกว่าไปแล้วก็ให้กลับมาที่รูปเพราะว่าจะได้เป็นการฝึกเขาอะ
อ่ะที่เขาที่มาฝึกตัวเนี้ยไม่ใช่มาฝึกแบบเมื่อก่อนที่ว่าพอรู้ว่าเขาฟุ้งไปแล้วก็ดึงกลับมาบังคับไว้ไม่ใช่อันนั้นนะ
คือคือไม่บังคับเท่าเท่าที่ฟัง
อ่า
คือไม่ได้ว่าบังคับอะค่ะแต่เหมือนว่าพอรู้ว่าฟุ้งแล้ว แล้วให้กลับมาที่คือมากลับมารู้รู้ที่รูปรู้ที่ตัวคือที่รูป แต่พอฟังตอนเนี้ยพระอาจารย์พูดเหมือนกับว่ารู้ฟุ้งก็คือเขากลับมาแล้ว
ใช่กลับมาแล้วแล้วกลับมาแล้วเนี่ยมารู้ที่ไหนก็ได้หรือจะไปต่อก็ได้
เพราะนั้น อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แปลว่า
เออ ใช่แต่ไม่ใช่ดึง ไม่ใช่ดึงมาบังคับไว้ให้มาอยู่กับรูปอยู่กับท่าไม่ใช่ความหมายนั้นเพราะทำอย่างนั้นแล้วมันจะมึน
ไปฝึกให้เขากลับมาที่รูป
มันจะไปควบคุมบังคับให้คอนโทรลให้มันอยู่เฉพาะตรงนี้ ให้มารู้เฉพาะตรงนี้นะ แต่ทีเนี้ยให้มารู้ปัจจุบันตรงนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์อ่ะ ยืนเดินนั่งนอนปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน หรือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขามีอะไรเป็นอารมณ์เขาก็มารู้ตรงนั้นได้ ไม่ใช่จะรู้เฉพาะที่เดียวจุดเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เพ่งตรงนั้น ถ้าตรงนั้นถ้าไปเพ่งบ่อยๆทำบ่อยๆอ่ะ มันจะมีผลข้างเคียงเช่นพอไปทางตาปั๊บก็กลับมารวมมาเพ่ง
ถ้า
จะมาเอาท่าอย่างเงี้ย
งั้นขอเรียนถามอีกทีหนึ่งว่าถ้าเทียบกับว่า อ่าพอเขาฟุ้งแล้วเขากลับมาอาจจะนานแล้วเขาค่อยกลับมา
นานไม่นานไม่เป็นประมาณ
กลับ
มันอยู่ที่ว่ามาผิดหรือมาถูกตรงนั้นแหละ
ถ้าเขากลับมาเองมันก็มาถูกเลยค่ะ
เออก็ใช่แต่ถ้าไปดึงเข้ามาบังคับเอาไว้นั้นกลับมาผิด
อ่า ก็คือเขามาเองแต่พอเขามาแล้วอาจจะมาแค่ว่ารู้ว่าเมื่อกี้ไม่รู้ แล้วเขาอาจจะไม่รู้ต่อก็ได้
อ่า อ่าเขาไปต่อก็ได้
ไม่จำเป็นว่าต้องมารู้รูปแต่เมื่อเช้าที่ฟังพระอาจารย์เหมือนกับว่า อ่าถ้าเราไม่ฝึกให้กลับมาที่รู้รูปมันก็จะพอรู้ว่าฟุ้งเดี๋ยวมันก็ไปอีกรู้ว่าฟุ้งไปอีกไปอีกมันไม่กลับมารูป
ใช่มันมีกรณีที่มันไปแล้วมันไม่กลับ ตัวนั้นอันหนึ่งนะ แล้วก็ให้กลับมารู้เนื้อรู้ตัว แต่มารู้ที่ไหนก็ได้ที่เป็นปัจจุบันตรงนั้น ไม่ใช่ดึงมาบังคับไว้ให้อยู่กับท่าไม่ใช่ตรงนั้น ถ้าทำแบบนั้นบ่อยๆมันจะมีผลข้างเคียง
ถามนิดนึงค่ะที่พระอาจารย์พยายามสื่อเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอรู้ว่าเขาฟุ้งจากเรื่องหนึ่งไปเรื่องสองเรื่องสามมันไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะ
อ่าจริงๆจริงๆจะบอกว่ารู้ว่าฟุ้งไปเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องสอง มันมันก็ไม่เชิงประมาณว่ามันไปเรื่องที่หนึ่งก็ยังไม่รู้ พอไปเรื่องที่สองก็ยังไม่รู้คือว่าง่ายๆฟุ้งเพลินอะค่ะ
เออ
อ่าแล้วพอรู้ว่าฟุ้ง พอรู้ว่าฟุ้งปุ๊บแล้วมาสนใจ ในอาการของรูปที่มันกำลังเป็นไป หรือ หรือว่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะคะพอรู้ว่าฟุ้งแล้วก็มาสนใจคือใส่ใจในอาการของรูปหรือรูปที่มันกำลังเป็นไปอยู่ คือให้มีความสนใจตรงนี้ไหมคะ
ใช่ตรงนี้เนี่ยแต่ต่างกับที่เราตั้งใจ
หรือไม่ต้อง
ตั้งใจจะปฏิบัติตั้งใจจะทำกรรมฐาน จิตที่มันมุ่งไปเฉพาะที่ไม่ใช่หมายไม่ใช่หมายอันนั้น อย่างเช่นพอรู้ฟุ้งไปปั๊บก็กลับมาดึงมาแล้วก็บังคับไว้ให้อยู่ที่ใดที่หนึ่งให้อยู่กับท่า พอไปทางไหนก็แล้วแต่ก็กลับมาดึงกลับมาแล้วก็บังคับให้อยู่กับท่า